สวัสดีค่ะที่ชานเด็กหญิงก,กันติกาคขามาดีค่ะผมเด็กชายชุิวัดน์ดน้อยมาวันนี้พวกเราจะมาแนะนำโรงเรียนบ้านหนองสางไรอุทิศค่ะคุณเอไอวิวโชว์ยูไม้สกูบ้านหนองสางไรอุทิศแอลเมนทารี่สกูเดอะเพเรนต์พิกอัพสเตลเดนเฮีย feel <laughs> It is the building. ป.1 Kitchen, eat our canteen, the toilet for students, <laughs> it is for girls. ดอมโฟวักเกตชูวัดยุหันเอิรเอ็ดโลกบ้านน้องสามชอบีเอ็พกา is strawberry ยัยนิ The building from โถมโฟล s ทูซิก BNS office we are ready to r e c <oughs> c t e y เย